ผมจะทำคลิปแนวนี้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นจริงๆ และทฤษฎีอาจจะเยอะนะในคลิปนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีทฤษฎีไหนๆในหัว ก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เพราะแต่ละคนมันมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน เข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม่ต้องสนใจ gameplay ใน background นะ อยากหาอะไรใส่เฉยๆฉะนั้นเปิดฟังเฉยๆก็ได้แต่ stay with me here คือเรื่องของเดวิดมันช็อกมากๆเลย เอาตรงๆ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน แต่พอเพิ่งได้ยินข่าวตอนเลื่อน TikTok คือ my god ตอนแรกกูคิดว่าเดวิดแม่งตุย แต่ไม่ใช่ แต่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่า Celeste Rivas Hernandez เด็ก สิบห้า ที่หายไป Rest in peace นี่เป็นข่าวที่ช็อกสำหรับผมที่ช่วงนี้พี่แกแม่งบูมมากจากการที่มีเพลงใน Arcane อย่าง Remember Me เพลงที่เป็นเพลงแจ้งเกิดอย่าง Romantic Homicide ที่ตอนนี้ฟังอีกทีก็ไม่รู้จะคิดยังไงละ เพราะผมฟังเขาบ่อยไง I mean บ่อยมากๆ นอกจาก Romantic Homicide ก็จะมี Here With Me เพลงแนวความรักที่เคยแบบดังใน TikTok อยู่ช่วงหนึ่งเพลง Here With Me ได้ยินบ่อยมาก My House is not a home Sleep Well Feel It เพลงจาก Invincible และ Why Are You Waiting For ที่ collab กับ Jason Derulo แบบเอาจริงๆ ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องจริงแต่หลักฐานหลายสิ่งหลายอย่างที่มันออกมาแบบว้าวแบบว้าวจะเรียกว่าบังเอิญจะจัดหรือวางแผนมากันแน่เนี่ย คือมันเยอะมากๆ คือไม่โดนอีกแบบอย่างก็อีกแบบอย่างได้เลย ระหว่างจะโดนเป็นฆาตกร หรือจะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แต่ยังด่วนสรุปไม่ได้นอกจากทางตำรวจหรือเจ้าตัวพูดเอาเองอะนะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมรอฟังก็คือทางตำรวจพูดออกมา หรือเจ้าตัวพูดมาเองหรือสารภาพมา เพราะมันมีหลายอย่างที่ไม่ make sense เหมือนกัน ที่ทำให้ผมงงๆอยู่ ไม่ใช่หลักฐานที่ชาวอินเทอร์เน็ตได้พูดมานะ เพราะมันก็มีมาจาก Discord ของเจ้าตัว หรือเดวิดที่สร้างขึ้นมา หรืออย่างอื่นด้วย เข้าใจใช่ปะมันแปลกตรงที่ว่าทำไมเจ้าตัวถึงยอมให้ความร่วมมือขนาดนั้น จนถึงขนาดปิดทัวร์แปลก คือมันแปลกตรงที่จะช่วยเหลือตำรวจ จะช่วยให้ความร่วมมือตำรวจ หรือจะไปมอบตัววะมันแปลกตรงนี้แหละ และทำไมทางตำรวจถึงยังไม่สามารถเอาผิดได้ หลักฐานตรงไหนที่เขาต้องการเพื่อเอาผิดกันแน่ ที่สามารถมัดตัวเจ้าตัวได้ หรืออาจจะไม่ใช่เจ้าตัวหมายถึงคนอื่นที่ทำไม่รู้ดิ เพราะว่าอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เจ้าตัวเป็น topic หลักในเรื่องนี้ มันแปลกมากๆไง ถึงเขาจะให้เจ้าตัวเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็เถอะ มันยังแปลกอยู่นะ เขาอาจจะต้องการ ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดหรืออะไรไม่รู้สักอย่างอะแหละ มันน่าจะเป็นไปได้ที่ไม่เดวิดก็ใครสักคนที่เดวิดรู้จัก หรืออะไรพวกนี้ขับรถมาจอดไว้ก็เป็นไปได้ มันจะเอาให้เหมือนในเพลงหรือเปล่า สาเหตุการตายคืออะไรอันนี้ต้องรอดูผลชันสูตรเอา แต่ มันเป็นทฤษฎีในหัวผมนะเพราะผมเป็นคนที่สงสัยนิดนึงอะไรเล็กน้อยตอนนี้ก็สามารถเป็นกุญแจสำคัญได้ไอ้เหี้ยดูเรื่องนักสืบเยอะไปแล้วกูเจอเด็กครั้งสุดท้ายในวันที่ห้าเมษายนปีที่แล้วไม่น่าจะอยู่ในรถตั้งแต่ตอนแรกแน่นอนเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเวลาขับรถไปไหนมาไหนเวลาจอดรถเพื่อซื้อของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะมาอะดิมันจะกลายเป็นว่ามันจะถูกเห็นตั้งแต่ช่วงแบบปีที่แล้วและมันอาจจะเป็นข่าวดังในปีที่แล้วได้เลยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นนะนะถ้าเกิดมันอยู่ในรถตั้งแต่ช่วงนั้นนะนะเพราะกลิ่นมันแรง เข้าใจใช่ไหมหรือมันเก็บในที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วค่อยเอาไปใส่ในรถ แล้วค่อยไปจอดทิ้งไว้ตรงนั้น Now that's fucked up นั่น fucked up สัสๆเลย ผมว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยแหละที่น้องเขาอยู่ในรถแน่ๆหรือสิงหาวะไอ้เชี่ยคิดไม่ออก <gasps> แต่นั่นคือหนึ่งอย่างที่ต้องเดาให้ออกนั่นก็คือเวลา ถ้าเกิดมันหาเวลาออกกล้องวงจรปิดอาจจะเก็บช่วงเวลานั้นไว้ถ้าเกิดมันมีนะสอง motive หรือแรงจูงใจสาเหตุที่ทำแบบนั้นมันคงไม่แบบว่าทำตามที่เพลงมันจะสื่อหรอกนะเพราะแบบนั้นแม่งคือวางแผนตั้งแต่เพลง Romantic Homicide เลยปะเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นคือ yikes เราเจอกับไซโคแพทที่ของแท้เลยนะหรืออาจจะมีปากเสียงกันเลยพลั้งมือหรือกลัวผลที่ตามมาจากการมีความสัมพันธ์กับน้องเขาเพราะเอาจริงๆเดวิดถูกเรียกว่า พี ดี เอฟ file ตั้งแต่ปีที่แล้ว
Yo, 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 wait.
และถ้าเกิดมันมีสาเหตุอีกอย่างที่เป็นแรงจูงใจอย่างว่านั่นก็คือที่คนอื่นเขาคิดนะน้องเขาท้องและถ้าเกิดข่าวนั้นออกมาเจ้าตัวจะเป็นยังไงเพราะอย่าลืมเดวิดเนี่ยอายุแค่ยี่สิบปีความคิดน่าจะยังไม่โตถึงขนาดนั้นแน่ๆมันก็เป็นไปได้เหมือนกันมันมันมีหลายแบบอะเข้าใจปะเพราะงี้มันถึงได้มี conspiracy theory หรือทฤษฎีต่างๆที่เกิดขึ้นมาที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้พิสูจน์ว่ามันจะเป็นความจริงตามที่ทฤษฎีนั้นได้เกิดขึ้นมาหรือเปล่าเรายังไม่รู้อีกต่างหากว่ามีแค่เดวิดคนเดียวหรือเปล่าที่ใช้รถเทสลานั้นบางทีเดวิดอาจจะยังไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ถึงได้ร่วมมือถึงขนาดนั้นเพราะแม่งแปลกมากๆส่วนใหญ่เขาจะหนีเขาจะอะไรนู่นนี่นั่นแต่นี่คือมาร่วมมืออันนี้ดูแปลกมากๆจะมาร่วมมือหรือจะมามอบตัวเนี่ยกูงงหรือมันจะบังเอิญจริงๆอันนี้ไม่น่าเพราะว่าแม่งเยอะจริงๆแม่งเยอะยิ่งกว่าบังเอิญอีกอะ <laughs> แต่มันก็มีโอกาสที่มันจะบังเอิญไปได้นะเว้ยแต่แม่งเยอะจริงๆว่ะกูไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไงซะ เราก็ยังคงต้องสงสัยไปเรื่อยๆจนกว่าผลจากตำรวจหรือเจ้าตัวจะมาสารภาพหรือจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะตอนนี้เจ้าตัวยังเล่นเกม Fortnite อยู่นั่นอาจจะหมายความว่าเราอาจจะยังต้องใช้เวลาผมจะดูว่ามันจะจริงหรือไม่ ส่วนเพลง ก็ยังฟังอยู่บางเพลงอะนะยกเว้น Romantic Homicide แม่งฟังอีกทีก็รู้สึกแปลกๆเพราะมันจะได้ยินมีมนี้อะเด
It's the type of love that you can't ignore. Say, hey, she's coming my way.
And after she comes my way, the police will find a dead body located in my car on Monday.
ผมจะเสพยังมีสติรอดูผลเอาละกัน เพราะอินเทอร์เน็ตบางทีแม่งก็เชื่อไม่ได้เหมือนกัน เราต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย มันไม่อยากเชื่อจริงว่ะ เอาจริงดิ แบบ เจ้าตัวแม่งไปไกลมากเลยนะ แม่ง career ของเจ้าตัวนี่คือไปไกลมากๆ เป็นนักร้องที่ดังมากๆ เพลงแต่ละเพลงคือน่าฟังน่าอะไรมากๆ คือเขาไปไกลมากๆอ่ะ เขาร้องเพราะเขามีศักยภาพอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆผมที่ผมฟังเพลงเขาไม่ได้แบบว่าผมฟัง lyric ของเขาอะนะ ที่ผมฟังเพลง ทุยที่ผมฟังเพลง อะไรพวกเนี้ย ผมไม่ค่อยฟังเนื้อหาอะไรของเพลงมากนะ ผมจะเป็นจำพวกที่แบบว่า เพลงนี้ดี เก็บ เพลงนี้เพราะเก็บ เก็บไว้ฟัง แต่ถ้า D4vd เป็นคนทำมาจริงๆ แสดงว่าเพลงที่มันทำมันเหมือนเป็นการ self-sabotage ไปในตัวเลยเดเอาตรงๆนะ เพราะว่าแต่ละอย่างที่เพลงมันได้โชว์ขึ้นมามัน มันเหมือนเป็นการ self-sabotage ในตัวเลยอะทั้งการเอาศพเข้าไปในรถ มันก็เหมือนกับเพลงนี้ เพลงเนื้อหาอะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนกับแรงจูงใจหรือว่าอะไรอะไรประมาณนี้ไม่รู้อะคือมันเหมือนเป็นการ self-sabotage ไปในตัว ส่วนไอการที่ D4vd เป็น พี ดี เอฟ เนี่ย ไม่อยากจะเอามาคิดสักเท่าไหร่อะเนาะเหมือนเอาเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยว พี ดี เอฟ ค่อยว่ากัน แต่มันมีทฤษฎีอีกอย่างว่าน้องเขาโกหกเรื่องอายุ เพราะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไอ้เรื่องที่มันเป็น พี ดี เอฟ อาจจะโดน debunk ก็เป็นไปได้ นี่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ว่าพอผิดหนึ่งอย่างแล้วมันจะกลายเป็น domino effect ทันที ทุกอย่างจะพังลงในเมื่อเราทำผิดแค่หนึ่งอย่าง และทุกอย่างจะสามารถเอามาพูดให้มันดูเสียหายได้ ไม่ว่ามันจะเป็นมุกหรืออะไรก็ตาม นั่นคืออินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเก่าหรืออะไรก็ตาม จะสามารถเอาผิดได้ตลอดจริงๆ คือตอนแรกเราอาจจะเห็นไอ้ตรงนี้อาจจะคิดว่า <laughs> มันเป็นมุก <laughs> มันเป็นมุก มันเป็นมุกเขา repost นี้ oh shit repost ตรงนี้ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็แบบว่า เชี่ยมึง repost ตรงนั้นทำไม อย่าบอกนะว่ามึงอ๋ออ๋ออย่างนี้ แต่ถึงยังไงซะ ถึงยังไงซะ เสพข่าวเว้ย เสพข่าวอย่างมีสตินะฮะ แล้วก็เราดูผลเว้ย เราดูผลกัน ไม่ต้องมาแบบว่ามา debunk ทฤษฎีอะไรนะ มันเป็นแค่ในหัวเฉยๆเดี๋ยวผมก็ลืมละ ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวผมก็ลืม แต่ผมก็อยากเห็นทฤษฎีของทุกคนนะว่าแต่ละคนเขาคิดกันยังไง ทฤษฎีที่คิดอยู่ในหัวที่แบบพอได้ยินข่าวเรื่องเนี้ย มันจะเป็นยังไง ผมอยากได้ยินจากมุมมองของแต่ละคนมากๆ ที่พอได้ยินข่าวเรื่องนี้แล้วพออะไรอย่างนี้ แต่ละคนมันอยากมีแบบ inner นักสืบไง เข้าใจใช่ปะมันต้องมี inner นักสืบกันบ้างอะเข้าใจใช่ไหมกูเลยอยากรู้ว่าใน inner นักสืบของแต่ละคนที่คิดมาเนี่ยทฤษฎีของมันอะมีอะไรบ้าง เออ มีอยู่แค่นั้นเลยโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ นี่อาจจะเป็นคลิปเดียวที่ผมทำแน่ๆ มันจะไม่มีคลิปอย่างนี้เป็นครั้งที่สองแน่นอน ผมจะรอจนกว่าผลจะตามมาเว้ยเฮ้ย fuck ไม่อยากจะเชื่อเลย